ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาเก็บตะขบนะคะพี่น้อง ตะขบมีแต่ลูกโตโตพี่น้องดู กล้องค่อยหมุนได้ไหม เนี่ยพี่น้องดูค่อยเก็บตะขบ มีแต่ลูกโตโตทั้งนั้นเลยฝนตก ฝนตกอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้น ตะขบก็ลูกโต แดงเต็มต้นเลยพี่น้อง น้องใบหม่อนไม่อยู่เด้น้องใบหม่อนชอบเก็บตะขบ เก็บแล้วก็มาให้เจ๊ตุ่มกิน น้องใบหม่อนกลับบ้าน จังหวัดกาญจนบุรี ขอบคุณนะคะ เก็บตะขบด้วยกันค่ะพี่น้องเก็บใส่กระเป๋ากางเกง <laughs> เก็บแบบโบราณโบราณพี่น้อง มีอะไรใส่ก็เก็บใส่กระเป๋ากางเกง มาจากกลับจากเลี้ยงวัว เก็บตะขบกันเด้อ เนี่ยโอ้ยใส่มือให้มาดูมันก็ไม่เห็นเนาะ เนี่ยตะขบ เห็นกันไหมพี่น้องเนี่ยตะขบ เก็บตะขบก่อนมีแต่ลูกสวยๆงามๆลูกโตๆเลยนะฝนตก ฝนตกแล้วมันก็ให้น้ำเนาะพี่น้องมันก็อุดมสมบูรณ์ มันก็เยอะ แต่ลูกโตๆเลยโอ้ยตะขบ แดงเต็มต้นเลยพี่น้อง เก็บตะขบด้วยกันเด้อของอร่อยนะเนี่ยลูกนี้ลูกใหญ่มาก ลูกโตๆเลย กล้องอยู่ด้านไหน <laughs> โอ้หากล้องไม่เจอ เก็บตะขบด้วยกันค่ะ ดูพี่น้องเดี๋ยวให้ดูตะขบ ทำอย่างนี้มันเห็นไหมพี่น้อง เห็นอยู่ด้วยเนาะ เนี่ย เจ๊ตุ่มจะเก็บตะขบให้ดูนะ โอ้ยแดงล่าแดงเรียงเลยพี่น้องสะออนตะขบ ตะขบสุกลูกโตด้วยนะไม่ใช่ลูกเล็กๆนะ ลูกมีแต่ลูกโตๆเลยนะ เนี่ย เห็นไหมเอ่ย ทำไมมันเห็นหน้าเจ๊ตุ่มอ่ะ เราต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมถึงเห็น <laughs> เออตะขบ สะออน เก็บแล้วก็ใส่ถุงกางเกงเหมือนเด็กสมัยเด็ก ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ เก็บตะขบกันค่ะมีแต่ลูกโตโต สะออนตะขบพี่น้อง พี่น้องดูตะขบ ฮะ แดงเต็ม แดงเต็มเลยพี่น้องเนี่ย ตะขบทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย มีแต่ลูกโตๆเลย มันได้ฝน ฝนตกสองครั้ง ลูกก็โต เก็บไปทำคอนเทนต์สิ คอนเทนต์ เก็บไปทำคอนเทนต์กันเด้อ <laughs> พี่น้อง เก็บตะขบไปทำคอนเทนต์ก่อน ได้แล้วหนึ่งคอนเทนต์เนาะ ตะขบ ตะขบงามๆ ลูกโตๆ โอ้ย ลูกใหญ่มากเลยพี่น้อง ตะขบลูกใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลย วันนี้รวยนะพี่น้อง วันนี้วันหวยออกวันที่ 1 ใครจะรวยเป็นเศรษฐีมั่ง โอ้ย สะออนตะขบลูกใหญ่ เก็บได้สักถ้วยหนึ่งเนาะ เก็บสักถ้วยหนึ่งพอดี <laughs> ขอบคุณนะคะ ความสุข ความสุขของเรา ความสุขของเราเก็บตะขบก่อนพี่น้อง สุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ ความสุขของเจ๊ตุ่มค่ะพี่น้อง ตะขบ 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 โอ้ย สะออนลูกมันโต ดกก็ดก ลูกใหญ่ด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ค่ะ เก็บตะขบกันก่อนนะคะ ลูกโตๆทั้งนั้นเลย เก็บแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าเหมือนเด็กๆตอนเก็บของ <laughs> ก่อนจะไปโรงเรียน ไปโรงเรียนนะพี่น้อง พักเที่ยงก็พากันไปหาเก็บผลไม้มากินใส่กระเป๋ากระโปรงกันเนาะ ย้อนอดีตจำอดีตได้ไหมพี่น้อง ตะขบค่ะ ตะขบ สมัยเด็กๆไม่มีนะตะขบเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้จ้า เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ